ในที่สุดนะฮะ วันที่ใครหลายคนรอคอยก็ได้มาแล้วกับการมาของเฮียโต้ซูเปอร์ EZA นะครับ เป็นตัวละครที่มันแบบนะ ใครเล่นมานานใครทัน หรือว่าใครที่ไม่ทันแต่ก็ได้ได้รับรู้ความเป็นตำนานของเขาเนี่ยคงจะตื่นเต้นกับการได้ซูเปอร์ EZA ของพี่แกไม่น้อย และบอกเลยว่าความสามารถที่ได้มาหลังจากซูเปอร์ EZA ไปแล้วก็เก่งแบบมากๆเลย ได้ทั้ง sup ได้ทั้ง damage นะครับ damage ก็สุดมากๆด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็น pick แรกๆในการหยิบเข้าพวกทีมเอ่อเบโต้สิบปี หรือแม้แต่ทีมโกคูเบต้าตัวใหม่ ยิ่งเฉพาะกับแบบว่าทีมไหนที่มันเน้นกับพวกซูเปอร์ไซย่าบูซูเปอร์ไซย่า God เนี่ยเบโต้จะยิ่งน่าหยิบเข้าไปอีกจะได้มีลิงก์พวกพลังเทพเจ้าไปแชร์กันด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าพี่แกมีความสามารถอะไรหลังจากซูเปอร์ EZA นะฮะ อย่างแรกก่อนอื่นก็คือตรงท่าไม้ตายนะ ผมยังคิดว่าท่าไม้ตายของเฮียแกยังคงโอเคอยู่ เพราะว่ามันคือการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn อันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ไม้ตายตั้งแต่แรกของการ EZA นะครับ การ Super EZA เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไม้ตาย แต่ว่าจะเปลี่ยนไปเน้นที่แค่ Passive Skill ถึงต้องบอกว่าไอเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเนี่ยมันก็ยังดูดีอยู่ อย่างน้อยก็ไม่ใช่แบบว่าเพิ่ม damage ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เลยอย่างนั้น ยิ่งเบิ้ลเยอะก็ยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งไปอีก ต่อมาในทางด้าน Passive Skill เนี่ย เอฟเฟกต์ตั้งต้นจะมีคิบวกสอง เอ ที เค Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด damage ติดตัว ยี่สิบ มีการโจมตีเบิ้ลธรรมดา สอง ครั้ง และในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดเป็นท่าไม้ตาย พร้อมกับความสามารถในการสุ่มปีลูกแก้วหนึ่งสี ยกเว้นสีเหลืองให้เป็นสีรุ้งได้ หัวข้อต่อมาคือเมื่อทำการโจมตีก็จะบวก เอ ที เค Defense อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หัวข้อต่อมาคือต่อการโจมตีที่ทำได้จะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn นั้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเริ่ม turn ใหม่ก็ reset ตรงนี้ออกไปหมดเลย มันจะแรงขึ้นแค่ใน turn นั้น แต่ก็เป็นอะไรที่โกงอยู่ดี เพราะว่าตัวของเบโต้เองมีทั้งการสะท้อนที่เป็นการโจมตี แล้วก็การตีเบิ้ลที่แบบมีเบิ้ลให้จาก passive ด้วย ดังนั้นเนี่ย damage จะโดดขึ้นเยอะมากระหว่าง turn หากว่าเราตีเบิ้ลไม้ตายบ่อย หรือว่าสะท้อนบ่อยอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็คือความสามารถต่อมาก็คือพูดถึงเรื่องการสะท้อนเลยแล้วกัน นั่นก็คือการที่มันโดน normal attack เข้ามานะครับ ได้รับการโจมตีแบบปกติที่ไม่ใช่ท่าไม้ตาย เบโตจะสามารถลด damage ตรงนั้นไปได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการลด damage เฉพาะกับการโดน normal นะครับ ลดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเคาน์เตอร์สวนกลับนั่นเอง หมายความว่าจริงๆแล้วถ้ามันโดนการโจมตีแบบปกติเข้ามาเบโตจะมีลด damage ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่ารวมกับของติดตัวตั้งต้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้อีก หกสิบ หัวข้อต่อมาคือเมื่อรับการโจมตีท่าไม้ตายของศัตรูเนี่ยเบโตจะได้โอกาสในการหลบ high chance มาให้ชั่วคราวเป็นโอกาสหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าโดนตอนที่มี เอช พี ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่า มันจะเพิ่มโอกาสหลบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราว ก็คือถ้าเราโดนตอนเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม้ตายยัดใส่เบโตปุ๊บ เบโตนี่โอกาสในการหลบอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มันก็ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าโดนก็คือยินดีด้วยครับ คุณโชคดีมาก คุณติดโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน damage คุณโชคดีแล้ว หัวข้อสุดท้ายนะครับ หากตัวละครทั้งหมดใน turn เป็นฝ่าย super class หรือว่ามีตัวละครตัวอื่นใน turn ที่ติดในประเภทของ Future Saga สักตัวหนึ่ง ก็สามารถส่งผลให้กับเบโต้เนี่ยมีการโจมตีชนะสี มีการ support ให้กับตัวละครฝ่ายตัวดี เอ ที เค Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็ sup ให้กับตัวละครฝ่ายตัวร้ายเนี่ย เอ ที เค Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวร้ายก็ไม่เว้นนะฮะ ตัวร้ายพี่แกยัง sup เลยทีเดียว นับได้ว่าเป็นความคลาสสิกของตัว Super EZA แล้วแหละที่แบบมันจะชอบ sup ทั้งสองฝ่าย ตัวดีก็ได้ตัวร้ายก็มานะครับ บอกเลยว่าความสามารถภาพรวมเนี่ยดูดีมากๆ เล่นจริงไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหน หรือว่าอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ต้องมาลองหาคำตอบไปพร้อมกัน ที่แน่ๆก็คือเอ่อข้อเสียเนี่ยโดนไม้ตายอาจจะตายได้ถ้าเกิดไม่หลบนะครับ เป็นข้อเสียที่ต้องระวังให้ดี เพราะว่า normal เนี่ยมันลด damage ได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ถ้าจะโดน normal เจ็บได้เนี่ยคุณต้องไปเจอพวกด่านที่มันเป็นสีแดงอะไรแบบนั้นนะที่มันแพ้ทางแล้วก็แบบตีแรงจริงๆ ก็คงจะโดนแรงได้อยู่ ในเรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยผมอัพประมาณนี้ อันนี้ตัวผมเองนะ มีดาวรุ้งลิงก์สิบนะครับ ฟาร์มลิงก์สิบมานานนมแล้วเพราะว่าตัวอวยอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีเบิร์นสิบแปด แล้วก็คิยี่สิบ เพราะว่าตัวมันเองก็คือไม่ได้มี critical ให้ มีแค่ตีเข้าสี critical เนี่ยมันแรงกว่าการตีเข้าสีไง ก็เลยอัพคีนำให้มัน จะได้ทำ damage แบบแรงๆ ส่วนเบิ้ลมีหน่อยก็ดีครับ จริงๆนี่ผมอยากให้มันได้คีแบบเวลยี่สิบกว่าๆอะไรก็ดีนะ จะได้แบบแรงๆอย่างเดียวไปเลย แต่ที่ผมใส่ออฟเบิลก็คือมันได้ เอ ที เค เพิ่มไง ผมเป็นขวัญใจพวกแบบเพิ่ม buff damage ให้กับตัวละครทำ damage อย่างเงี้ย บวก Attack เก้าร้อย จากช่องสีทอง แล้วก็ช่องไอช่องน้ำตาลเนี่ยผมใส่ เอ ที เค ห้าร้อย เบโต้ก็เลยจะมีแบบ stat damage ที่ประมาณ สองหมื่นห้าร้อย นะครับ ก็เยอะพอสมควร ดังนั้นเดี๋ยวมาลองดูว่า damage จะแรงขนาดไหนในทีมตัวใหม่เลยเนี่ย เป๊ะๆเลย เปิดมาใน turn แรกนะครับ น่าสนใจฮะ จะได้รับชมความเก่งพี่แกไวๆ มาลองดูซิว่าเป็นยังไง มา turn ก็ อืม ตัวมันจะสะท้อนได้เก่งมากหลังจากที่มันโจมตีไม้ตาย แต่ว่าใน turn รอบนี้มันดูไม่ค่อยเหมาะในการโชว์เคาน์เตอร์เท่าไหร่ คงต้องรอไปดู phase หลังๆเนี่ย เพราะว่า phase แรกมันไม่ได้ตีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบโต้ยืนช่องหนึ่งไปเลยละกันอันนี้ ลิงก์กับโกเยต้านี่ได้หลายลิงก์ด้วยนะฮะ ได้ประมาณห้าลิงก์เนี่ย เยอะเอาเรื่องเลย มา เล่นกับต้าซูเปอร์ EZA หนึ่งปีไปแล้วกัน ยืนลิงก์แล้วก็ได้ผล sup จากพี่ต้าไปด้วยนะฮะ มาลองดู damage เปิดมา ได้สะท้อนก่อนสองทีนะ คือการคือการสะท้อนของเบโต้เนี่ยมันนับเป็นการโจมตีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นจะได้ เอ ที เค เด้งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบ แล้วก็ตามด้วยท่าไม้ตาย ยี่สิบสอง ล้าน ถือว่าโอเค แล้วก็ติดเบิ้ลไม้ตายเป็น ยี่สิบหก เลย damage จะดีด อันนี้ จาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบหก ล้านนะครับ ข้อเสียคือพี่แกมันเบิ้ลแค่ high chance ไง ก็อาจจะแบบว่าบางทีเนี่ยติดติดสองรอบเป็นท่าไม้ตาย วันไหนผีเข้าผีออกก็แบบเบิ้ลธรรมดาสามรอบอะไรเงี้ยก็มี น่าจะมีกันเยอะ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แบบว่า โอ้โห ตามตามดวงคุณเลยอ่ะ อันเนี้ยนะครับ เสียดายที่โกคูแบ็กไม่ได้ตีด้านหลังอะนะฮะ ถ้าเบโต้ได้สะท้อนหลังจากโจมตีไม้ตายเนี่ย damage ของการสะท้อนน่าจะต่างกับโดนดักหน้าพอสมควร เพราะว่าหลังโจมตีไม้ตายมันได้เอฟเฟกต์เพิ่ม เอ ที เค จากท่าไม้ตายไปแล้วด้วยครับ คุณเคยเล่นโต้สิบปีก็อารมณ์เดียวกัน โต้สิบปีก่อนยิงไม้ตายกับหลังกับหลังยิงไม้ตายเนี่ย damage ของการสะท้อนมันต่างนะ เพราะมันได้ buff เอ ที เค ขึ้นมานั่นเอง ก็คืออารมณ์เดียวกัน หลักการเดียวกันครับ ตัวละครสะท้อนส่วนใหญ่เนี่ยหลักการเดียวกันหมดเลยที่ว่า ต้องยิงไม้ตายเอาเอฟเฟกต์ damage ก่อน แล้วสะท้อนหลังจากนั้นเนี่ยจะแรงขึ้น ถ้าสะท้อนตอนโดนดักหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้แรงเท่ากับตอนที่เราโจมตีไม้ตายไปแล้ว ความแรงของตัวละครที่ทำได้นี่ก็คือขึ้นอยู่กับด่านเป็นหลักนะ พวกตัวละครสายสะท้อน ถ้าศัตรูโจมตีมา เยอะพอควรก็จะได้สะท้อนบ่อยครั้ง พอสะท้อนบ่อยครั้ง damage ก็แรงขึ้นประมาณนั้น อืม แต่ว่าตัวมันเองก็คือเล่นในความเป็นจริงอ่ะ ผมว่าเราคงไม่ได้แบบไปตั้งใจสะท้อนทำ damage อะไรอย่างนั้นหรอก เราคงเล่นให้มันรอดอ่ะ ให้มันเป็น ให้มันยืนแล้วแบบเออถ้าจังหวะนี้ไม่ได้ก็ช่างแม่งก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่ว่าอันนี้คือพอเรามาทำคลิปรีวิวตัวละครเนี่ย เราเลยจะโฟกัสที่แบบว่าเออต้องโชว์ศักยภาพของมันอะไรแบบนั้น ถ้าผมเล่นจริงนะก็คือยืนช่องสองไปเลย ต่อให้ rotation นี้ช่องสองโกคูแบ็กมันจะตีมาแค่รอบเดียวก็ตาม ก็เล่นไปก็ปล่อยไปแล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่านี่คือคลิปรีวิว ย้ายมาเล่นช่องหนึ่งเลยแล้วกัน แต่โอ้โห เสี่ยงเกินไปว่ะ อันเนี้ย อันนี้ผมว่าเสี่ยงเกินไป เสี่ยงเกินไป มันแพ้สีด้วย เฮียโต้เขาไม่มีการ์ดนะฮะ เวลาเจอบอสสีแดงจะน่ากังวลเป็นพิเศษ อย่างนี้แล้วกันสบายใจกว่าเยอะ เพราะว่าคุณดู defense ตั้งต้นเขาดิเขามีแค่แสนเก้าเองสองแสนเนี่ยมันน้อยอยู่นะ อันนี้ ถ้าเกิดว่าโดน normal ดักหน้า ถ้าเป็นสีแดงอ่ะ มันคงจะโดนสกิดได้เจ็บอยู่มั้ง ประมาณหลักหมื่นได้ก็ถือว่าด่านตีแรงมากนะ สำหรับลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ แต่ว่าหลังยิงอ่ะ ผมว่ามันคงรับลด damage ได้แบบทุกด่านแล้ว หลังยิงรับ normal ได้หมดเลย เพราะว่าหลังยิงได้ defense หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ จาก passive เนาะเมื่อโจมตี แล้วก็จากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายไปด้วย ก็คือแบบสบายๆ ถ้าหลังยิง โอเค มา มาลองดู damage รอบนี้นะฮะ คือถ้ามันยิงไม้ตายขึ้นหลัก สามสิบ ล้านได้อะสะท้อนพี่แกจะแรงมากเลย ต่อให้ turn นี้มันสะท้อนแค่รอบเดียว แต่ว่าจะเป็นรอบเดียวที่ได้ test พลังแบบ ที่ได้ test สัมผัสรสชาติการสะท้อนของพี่แกว่ามันอารมณ์ประมาณไหน เป็นน้ำจิ้มให้ดูนะฮะ กูจะหาของจริงได้ยังไงก็ไม่รู้ต้องให้มันตีบ่อยๆจริงๆนะ เปิดมา สิบเก้า ล้านนะครับ ทั้งที่ว่ายังไม่ได้เริ่มโจมตีอะไรเลยถือว่าโอเค เบิร์นไม้ตายเป็น ยี่สิบสาม ล้านเลยอู้เด้งเด้งไกลอยู่ อีกรอบไหม ธรรมดานะ อีกรอบไม้ตาย ธรรมดาเนี่ยประมาณนี้ มันจะไม่ได้ไม้ตายบ่อยอย่างที่คุณคิดนะฮะ แต่สะท้อนเท่าไหร่ติดคิแรงอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่ มันเป็นตัวที่ทำได้หลายอย่างในในตัวเดียวนะฮะ นอกจากทำ damage ได้ แล้วก็การรับไม้ตายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่คือมันมีหลบไง ใช่ว่าโดนปุ๊บมันจะแบบว่าตายทันทีอะไรอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่ที่มันจะรอดได้ เพราะมันมีความสามารถในการหลบ ยิ่งโดนตอนเราเลือดต่ำนี่คือหลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวังพึ่งได้อยู่ แต่หลักๆเลยก็คือมันเอามาแบบช่วยทีมเป็นหลักเลยนะ ผมว่า เพราะว่ามีการเปลี่ยนบอลลุงให้ทีมได้ด้วย แล้วก็ support support นี่คือดีแบบดีมาก เพราะมัน sup ข้าม turn ได้แหละ มัน sup สอง turn นะครับ turn นี้ก็ได้ผล sup จากเบโตมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออย่างน้อยตรงเนี้ยแม่งโคตรดีแหละ แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นความทรงพลังในการสะท้อนหลายๆทีของพี่แกไง มันก็เลยจะดูไม่ได้เวอร์ แต่ที่ผมเห็นเมื่อกี้ผมรู้เลยว่ามันเวอร์อยู่เหมือนกัน จากการสะท้อนแค่ทีเดียวนะ เอาเรื่องอยู่ สิบห้า ล้านใส่ด่าน red zone พวกนี้ก็ถือว่าแรง ด่านพวกนี้ต่อให้มันมาตอน สิบ ปีอ่ะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบ ด่านมันยังไม่ได้ตกยุคนะ ด่านมันยังยากเหมือนเดิมนะครับ ความถึกความแรงของด่านยังคงทำให้ตัวละครตัวใหม่ตุยได้เหมือนกัน ขอ turn แบบหนักๆ ขอโจมตีอัดหนักๆ เฮียโต้เจอ phase ที่ลงตัวแล้ว โอ้ย เนี่ยมันแน่นอน อย่างเงี้ยมันแน่ อย่างเงี้ยจะได้เห็นความเก่งของพี่แกแน่นอนครับ ตีตีทีทีแบบเนี้ยพี่แกชอบชอบครับ ชอบแบบชอบเลย เดี๋ยวเราจะให้เฮียแกไปรับไม้ตายแล้วกัน ซามัสมันน่าจะดักหน้านะ เดี๋ยวลองดู นี่ ยืนอย่างนี้ไปเลย ไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรหรอกนะ เพราะถ้าเกิดว่าพี่แกได้สะท้อนก่อนเนี่ย มันก็ได้ damage ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนไง ทำให้มันส่งผลเวลามันโจมตีท่าไม้ตายอ่ะ มันจะแรง ครั้งแรกมันจะแรงกว่า กว่าการที่มันตีไม้ตายครั้งแรกเลย โดยที่ยังไม่สะท้อนมาก่อน อันนี้คือสะท้อนก่อนแล้วค่อยลั่นไม้ตายก็คือจะ damage ไม้ตายจะแรงขึ้น จัดไปครับ ป๊าบ เจ็ดปีก๊อต เฮ้ย ทำไมเจ็ดปีก๊อต defense น้อยวะ เจ็ดปีก๊อตไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โจมตีไม้ตายเลยนี่หว่า <laughs> กูก็ว่าอยู่ โผล่มาสี่ turn แล้ว ไม่เคยโจมตีไม้ตายเลย defense สามแสนแปด แปลงร่างแล้วกัน เดี๋ยวตุย เจ็ดปีก๊อตบอกเอากูมาหาหรือเปล่าเนี่ย มึงเอากูเข้าทีมมาทำไม ไม่ได้ทำเงี้ยอะไรเลยเนี่ย เจ็ดปีก๊อตน้อยใจแน่เลยฮะ มา มีวิสอยู่นะ โดนไม้ตายก็น่าจะรอดแหละมั้ง ลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับของตั้งต้น มา สะท้อนก่อนเลยอันดับแรก บุ สี่ล้านนะฮะ ด่านซามัสนี่ถึกเอาเรื่องนะครับ บอกก่อนเลย เลือดมันหลายมันหลายล้านมันหลายร้อยล้านอยู่นะ ไม้ตายเปิดมาสิบเก้าล้านแบบไม่มี sup นะฮะ ขอเบิ้ลไม้ตายได้ไหมเบิ้ลไม้ตายสักสองรอบโอ้ธรรมดามาแล้วธรรมดาหมดแน่เลยว่ะจากเส้นทางมาโอเคอย่างน้อยโจมตีไม้ตายสองครั้งโอ้โห damage เป็นยี่สิบเจ็ดล้านเลยว่ะ ดีดไกลจัด ทีนี้แหละสะท้อนจะแรงมากครับแล้วจะแรงขึ้นเรื่อยๆคุณดู damage หลังจากนี้โอ้โห เมื่อกี้กูเห็นแล้วสิบเก้าล้านโอ้ยเมื่อกี้ก็แรงแล้ว อือหือไม่คิสิบหกล้าน สะท้อนแรงขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ย โอ้โห ตีคนเดียวได้ไปเกือบสองหลอดนี่ว่าเวอร์มากนะผมว่าในด่านเนี่ยนะด่านซามัสนี่เลือดเยอะมากนะครับ สิบเจ็ดล้านที่ทำ damage ใส่อ่ะ ไม่ใช่เลข damage สิบเจ็ดล้านนะ เลข damage ที่โชว์กับ การทำ damage ใส่บอสอ่ะมันคนละเรื่องกันไง การทำ damage ใส่บอสคือมันหักเกาะหักอะไรมาแล้วเป็นภาพรวมสุดท้ายที่ damage จะเข้าด่านนั้น ซึ่งทำ damage ใส่เข้าด่านสิบเจ็ดล้านนี่ แรงมาก แรงกับแรงมากเลย คุณลองดูเจ็ดปียิงยี่สิบเจ็ดล้านมันเข้าเท่าไหร่นะฮะลองดูเป็นเคสตัวอย่างได้เลยเนี่ย เนี่ยยิงยี่สิบเจ็ดล้านติดคิ damage เข้าไปสิบแปดล้าน ดังนั้นเบกาโต้นี่สะท้อนดอกแล้วประมาณยี่สิบกว่าล้านเกือบสามสิบล้านได้ครั้งนั้นแรงมากเลย คือแบบเอาเรื่องจัด ผมยังไม่ได้ใช้ support จากทั้งของ Active ตัวเบต้าบูตัวใหม่ด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าพอมี support หนักๆจากทั้ง Active Beta Blue ทั้งคู่นะครับผมจะใช้ทั้งตัวเพื่อนแล้วก็ตัวละครผมเองแล้วก็จะเอาเบต้าสิบปีมากด Active Buff เพิ่มไปอีก บอกแล้วว่าซามัส แกไม่รอดแน่ไม่ว่าแกจะวางแผนทำอะไร แผนของแกไม่สำเร็จแน่ก่อนอื่นนี่ก็ Active Skill ก่อนเลยฮะเดี๋ยวกด item กันพวกตัวด้านหลังด้วยเนาะ เอาชัวร์ไปเลย ปั๊บ มา Active Beta ใส่ไป ยิงเข้าไป น่าจะแรงพอสมควรโอ้โหแม่งตายก่อนได้ <laughs> มี sup ข้าม turn จาก Active Beta Blue ตัวเพื่อนไปแล้วตอนนี้ได้ sup เอ ที เค เอ่อ เอ ที เค สิบห้า Defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ Defense อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวลองเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ ตั้งต้นเนี่ย สองแสนสองหมื่น มากกว่าเดิมปกติมัน Defense ตั้งต้นแค่หลักแสนเก้าไงอันนี้นะครับทีนี้ผมจะกด Active ของผมต่อเพื่อ support ให้กับเฮียโต้ไปอีก แต่เดี๋ยวรอบนี้กดแค่ช่องหนึ่งก็พอ ถ้าไปกดช่องสามเดี๋ยว damage แรงเกินครับ เผื่อ damage ไว้ก่อน เดี๋ยวมีต้าสิบปีกด Active ต่ออีกเนี่ยซามัสมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย อืมใส่ไปอีกปั๊บ buff เพื่อนไปอีกนะฮะ Defense ก็เด้งเป็น สองแสนห้าหมื่น ทีนี้ก็เกต้าตามเลยกด Active Buff คุณเห็นช่องหนึ่งไหม เบโต้กินเรียบแน่นอน <laughs> Soul Punisher อัดหน่อยอืมยี่สิบห้าล้านเล่นเหลือสามหลอด สามหลอดตรงนี้เนี่ยเบโต้หวานปากแล้วบอกเลย Defense กลายเป็น สามแสนเจ็ด เลยอ่ะมันถือว่าเยอะมากนะ หลังยิงนี่บวกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไงก็คือรับ normal สบายๆอยู่แล้วแบบสบายมากด้วย มา ลิงก์กับโกเอต้าน่าจะดีสุดปะ กับโกคูบูได้กี่ลิงก์ ปั๊บเช็คก่อน กับโกเอต้าดีสุดนะครับกับโกเอต้าไปแล้วกันประมาณนี้ได้สะท้อนก่อนโจมตีไม้ตายด้วยเนี่ยบอกเลยสบายแล้วอันนี้ สะท้อนช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ damage ตั้งต้นตัวเลขเนี่ยสี่ล้าน คูณเข้าไปอีก อีกรอบหนึ่งตีไปสามรอบ ไม้ตายแรงแน่ๆเปิดมายี่สิบห้าล้านประมาณเนี้ยผมว่านะเปิดมายี่สิบล้าน up แน่นอน เฮ้ยไม่ได้เธอ เดี๋ยวนะไม่ใช่ยี่สิบล้านอะสี่สิบล้านเลยเหรอ โอ้โหเบิ้ลทีเด้งมาเจ็ดล้านสี่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ ธรรมดารอบหนึ่งสิบสอง อีกรอบธรรมดาโอ้โหสะท้อน สะท้อน one shot แตกแน่ โอ้โหสะท้อนสามสิบแปดล้านครับ <laughs> คือเลข damage ที่โชว์ในการสะท้อนครั้งเมื่อกี้ มันขึ้นสิบสี่ล้าน ซึ่งตัวคูณของการสะท้อนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวเบเกโตบูมัน บวกเท่าไหร่อ่ะน่าจะ สามคูณสามมั้งก็คือถ้าหากว่าจะให้ตีกลมๆอ่ะ damage จากการสะท้อนหลังจากนั้นอ่ะ มันอยู่ที่สี่สิบล้านได้นะครับสี่สิบสองล้าน up ได้เลย ซึ่ง ความเก่งของความเก่งความเกรียนพี่แกคือ damage อ่ะมันจะไม่ได้หยุดตรงนั้นเพราะว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆไงครับ ทุกการโจมตี damage แรงขึ้นแล้วยิ่งคุณสะท้อนมันนับเป็นการโจมตี การโจมตีจากการสะท้อนครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้นดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสะท้อนแรงมากๆนะครับไม่แรงเป็นการแรงที่แบบไม่ได้แรงอยู่กับที่ด้วยแรงแล้วก็แรงขึ้นอีกนะแรงมีแต่แรงขึ้นกับแรงขึ้นอ่ะคือเอาง่ายๆศัตรูยิ่งตีเยอะเท่าไหร่อ่ะเหมือนเป็นการเร่งความความตายของตัวเอง <laughs> เร่งเวลาความตาย ถ้าศัตรูอยากอยู่รอดเนี่ยต้องอย่าตีธรรมดาใส่เบเกโต้เยอะเพราะถ้าตีธรรมดาเยอะเนี่ยมึงไปไวแน่นอนครับเพราะว่าเฮียโต้จ้องจะเล่นคุณอยู่คือแบบว่า สะท้อนดอกละสี่สิบล้านมันอารมณ์แบบสิบปีโต้เลยอะถ้าจัดโลดีนะ มันอารมณ์สิบปีโต้ได้เลยเว้ยเอาจริงรอบนี้มาลุยใน phase สุดท้ายของด่านเจเลนเลโซนโกคู story นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มี buff อะไรให้มันอลังการมากเป็น turn ที่แบบว่ามีแค่คู่ลิงก์กับ support ของตัวตัวใหม่ Active Skill นะครับเพราะว่าของเบจิต้าเนี่ยผมใช้ไม่ได้แล้วเพราะผมใช้ไปก่อนแล้ว พอดีมันพลาดไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราโชว์แบบเราโชว์ Active ต้าหลายคลิปแล้วไงลองดูแบบต่อให้ไม่ได้มี Active อะมันยังยิงแรงประมาณไหน เนาะอันนี้ก็ถือเป็นเคสที่แบบว่าเออไม่ต้องไม่ต้องไป buff อะไรมากมาย มี buff แค่ตัวตัวใหม่มันก็เยอะพอแล้วเอาจริงตัวใหม่สองตัวเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ มา turn นี้เนี่ยจิเรนไม่ได้ใส่ไม้ตายนะครับเบโต้ชอบใจทีเดียว เพราะว่าในด่านจิเรนมันห้ามหลบด้วยแหละเบโต้อาจจะแบบไม่ไหวแน่นอนก็เลยพอไม่โดนไม้ตายเนี่ยสบายใจได้เลยครับ defense ตั้งต้นตอนนี้นะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับมี support จาก active ของตัวเบต้าอย่างที่บอกไปสองคนข้าม turn มาให้ มันจะมันจะได้ defense เยอะหน่อยแหละ defense ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้ แล้วก็ damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา สะท้อนไปก่อนปั๊บเด้ง เอ ที เค ติดคินะฮะ ได้ยิงท่าไม้ตายกับหลอดโดคังโหมดนะเปิดมาที่ ยี่สิบสาม ล้าน อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบไม่ได้มี active โกเกต้ามาช่วย จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่า damage ที่แกเขามาจากการเคาน์เตอร์ถ้าศัตรูตีไม่เยอะก็จะไม่ได้บ้าคลั่งมาก อย่างเช่นแบบนี้เป็นอะไรที่แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น โดนสะท้อนแค่สามทีนะ โอเคเบิ้ลไม้ตายมาครับเป็นยี่สิบเจ็ดล้านตรงนี้ ไม่น่าเกลียดนะยี่สิบเจ็ดล้านอีกรอบโอ้ไม้ตายบ่อยแบบนี้ ต่อให้ไม่ได้ต้าสิบปีมาช่วยแต่ถ้าไม้ตายบ่อยแบบเนี้ยพอกับตอนมีต้าสิบปีมาช่วยเลยเอาจริง สะท้อนนะฮะ โอ้โหเท่าๆกันเลยอ่ะเหมือนตอนมีต้าสิบปีมาช่วยเลย ถ้ามันได้ตีไม้ตายเบิ้ลบ่อยแม่งเก่งมากดูดิสะท้อนยี่สิบล้านแบบตีเข้าสีอ่ะ ที่ดีคือต่อให้พี่แกเขาไม่ติดคีจากที่คุณอัพมาเนี่ยตีเข้าสีก็ยังคงช่วยได้ ตีเข้าสีเบากว่าก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้ damage ของเบโต้ตีเข้าได้ไง ไม่ได้เหมือน อย่างตัวอาเบโต้ฟ้าซูเปอร์ EZA เนี่ยพี่แกเขาไม่ได้มีตีเข้าสีนะฮะ อันนั้นคือเวลาสะท้อนแล้วไม่ติดคีเนี่ยมันก็จะตีไม่เข้าแต่ว่าตัวของเบโต้บูคือต่อให้ไม่คี อย่างน้อย damage เข้าไปส่วนหนึ่งแน่นอน เจอสีแดงหรือสีอะไรก็แล้วแต่เลยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเป็นตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างเลยจริงๆครับเป็นตัวละครหลักที่แบบว่าต้องหยิบเข้าทีมแน่นอนอาจจะมีความน่ากลัวในการโดนไม้ตายมีเสียวๆกันบ้างนะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันเก่งมากๆกับการซับข้าม turn กับการทำ damage แบบนี้นะฮะ ยิ่งจังหวะไหนตีเยอะๆโดนโจมตีเยอะๆเนี่ยมันจะคลั่งมากๆเลยทีเดียว ก็โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวของตัวละครเบโตบูซูเปอร์ EZA ใครมีความเห็นยังไงกับเจ้านี่นะครับคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเคยคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปของ Super EZA Goku Black Rose ฟ้านั่นเองคิวต่อไปรอได้เลยครับไปเลยฮะบ๊ายบาย